ผมกำลังดูมายากลพี่อะรู้จักเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์ไหม
ใครวะเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
นี่ไงพี่เขาเป็นนักมายากลระดับโลกเชื่อปะเขาเดินทะลุกำแพงเมืองจีนได้โคตรเจ๋ง
แต่ข่าวนี้นานแล้วนะและตอนนี้มีคนเก่งกว่าเขาอีก
อะไรนะมีคนเก่งกว่าเดวิดที่เดินทะลุกำแพงอีกเหรอ
มีสิวะแล้วเป็นคนไทยด้วย
เก่งกว่าเดวิดและเป็นคนไทยจะเชื่อได้ไหมพี่
ทีแรกกูก็ไม่เชื่อแต่หลังจากกูไปถามหลวงพี่หลวงพ่อมาหลายวัดไม่มีใครเสกให้บัตรเขย่งได้จะมีก็แต่กกน.ของเมืองไทยเสกให้บัตรเขย่งได้หลายเขตเลยมึง
บัตรที่อยู่ในหีบเนี่ยนะใครเย่งได้มันใช้คาถาเหี้ยอะไรวะพี่
แค่เรื่องบัตรเขย่งเองอย่าเพิ่งตื่นเต้นยังมีคนเก่งกว่านี้เขาคืออาจารย์โจ้แห่งปัตตานี
ใครวะอาจารย์โจ้แห่งปัตตานี
ข่าวว่าท่านเป็นเกจิดังแห่งภาคใต้ท่านสามารถเสกเรือลำใหญ่ๆที่มีน้ำมันให้หายไปจากเมืองไทยถึง3ลำ
เรือลำใหญ่ๆที่ลอยน้ำเนี่ยนะเสกหายไป3ลำ
เออสิวะอย่าว่าแต่เรือลำใหญ่ๆเลยน้ำมัน300,000 ลิตรกับคนอีก18คนเสกหายไปพร้อมกันเลย
พี่ผมว่าเรื่องนี้ต้องมีเงี้ยนงำ
เงื่อนงำ
เงี้ยนงำ
เงื่อนงำ
อ๋อเงี้ยนงำ
เออเงี่ยนงำก็เงี่ยนงำทั้งกกน.และอาจารย์โจก็ยังสู้คนนี้ไม่ได้
ยังมีคนที่เก่งกว่ากกน.ใครอีกวะ
ไอ้คนนี้ไม่ธรรมดาอยู่มาหลายยุคฉายาเขาคือพระบิดาแห่งการยกเว้น
โหแค่ฉายาก็บรรลัยแล้วเอ้าเราต่อ
กูจะเล่าให้มึงฟังคร่าวๆมีนายตำรวจ2คนทำเรื่องฉาวเหม็นคาวไปทั่วทั้งกรม
นายตำรวจเนี่ยนะทำเรื่องเฉา
ขนาดดาวบนบ่ามีเพียบก็ยังรับสวยกินเรียบเงินเทา
ขนาดมีดาวเพียบยังกินเรียบอีกเหรอนี่มันตำรวจหรือว่าโจรวะ
ในหน้าที่มันเป็นตำรวจแต่การกระทำมันคือตะกรวดเลยมึง
แล้วเขาไม่มีความผิดเหรอพี่
โอ้โหเส้นทางการเงินชัดขนาดนี้มันผิดอยู่แล้วถ้าเป็นคนทั่วๆไปชิบหายไม่ต้องสืบ
อ้าวแล้วทำไมเขายังอยู่ได้อะพี่
ก็เพราะไอ้ศรีธนญชัยตัวอับปีเลี่ยงบาลีแหกกฎไง
ไอ้ธนญชัยอัปปี
ใช่มันใช้คาถาเป่าคดีให้หายไปเก่งกว่านักมายากลก็ไอ้ศรีธนญชัยนี่แหละมึงตอนนี้เองเชื่อข้าได้หรือยังว่าคนไทยทำได้มากกว่าเดินทะลุกำแพง
ทำได้และยำขนาดนี้ไม่ให้ผมเชื่อได้ไงแต่นั่นใช่รถตำรวจไหมผมเห็นวนมา 2-3 รอบแล้ว
ลักษณะแบบนี้กูว่าใช่รีบไปกันเถอะไอ้เปียก
เฮ้ยจะไปไหนอะพี่มีอะไร
มึงไม่รู้หรือไงคลิปที่เราลงไปประชาชนอาจไม่สนใจแต่ตำรวจแม่งเพ่งเล็งกูไปละ
ตำรวจเพ่งเล็งเฮ้ยชิบหายละ
ไปดีกว่า
เฮ้ยพี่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 อย่าทิ้งกูพี่อย่าทิ้งกู